ใส่ไซส์ L กับ M นะครับทุกคน ใช่ไซส์ L กับ M เนอะ
ไซส์ L จะถ้าเป็นผู้หญิงใส่ไซส์ L ก็สวยค่ะ มันจะออกเป็น oversize ถ้าเกิดอยากแต่งตัวแนว street ก็จะสวยเลย
เราฉันจะเอาตะกร้าออกก่อนนะครับ ทุกคนครับ
อย่าเพิ่งเอาออกแม้ บางคนเขาอาจจะกดไม่ทันก็ได้
ครับ
หนาวไหมคะพี่ที่นั่นหนาวมากค่ะ ตอนนี้เพิ่ง4 โมงค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ sun is going down already.
ตอนนี้กี่โมงแล้วที่นู่นครับ
มันนะคะ4:47ค่ะโอนมันสโกตีนไป มาแล้วรถเนาะน่ารักมาก ขอบพระคุณมากค่ะ น่ารักมากเลยคู่นี้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวซินขอขึ้นไลฟ์ใหม่ได้ไหมครับ โทรศัพท์ซินจะตายแล้วนี่
โทรศัพท์บุรีก็จะตายเหมือนกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวซินขอไปก่อนนะครับทุกคน